สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต.เจริญการยางค่ะนะคะ วันนี้จะพามาชมเป็นล้อ Fortune นะคะ ขอบ 18 ค่ะนะคะ และรถที่กำลังเปลี่ยนก็จะเป็น Fortune เช่นกันค่ะนะคะ ปกติแล้วนะคะ ก็จะได้เห็นแต่กระบะใส่นะคะ วันนี้ตรงรุ่นนะคะ โอเคพี่เอได้เลย ของเดิมของพี่เขาเนี่ยเป็นใส่แม็กแต่งมานะคะ ใส่แม็กแต่งมาก็อาจจะเบื่อแล้วนะคะ ถึงรอบเปลี่ยนยางเนาะอยากจะกลับมาใส่เดิมๆนะคะ ขับนิ่มๆนะคะ ยางสเปคศูนย์ล้อเดิมรุ่นใหม่ก็ออกแบบมาค่อนข้างสวยค่ะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ ตัวนี้อันนี้ก็คือทางนี้ขึ้นอยู่กับคนใช้งานอยู่กับคนชอบเนาะนะคะ อยากจะเปลี่ยนแนวกลับมาใส่ล้อเดิมได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ Fortune นะคะขอบ 18 แม็กพร้อมยางตอนนี้ทางร้านมียางคู่ตัว Bridgestone ค่ะ ราคาชุดละ 32,000 บาทนะคะ จะมียางคู่ตัว Dunlop ราคา soft กว่านี้ อยู่ที่ 27,000 ถึง 28,000 แต่ตอนนี้ของยังไม่มีเข้านะคะ ปัจจุบันมี Bridgestone ค่ะ ยังมีสินค้าอีกหนึ่งชุด เดี๋ยวจะให้พี่ๆดูว่า 32,000 เนี่ยได้ใหม่ขนาดไหนนะคะ สิ่งที่อยากให้ลูกค้าโฟกัสก็คือหน้ายาง ยางนี่คือสวยมากค่ะนะคะ สวยจริงๆนะคะ ปี 2021 ชุดละ 32,000 บาท ของเก่าของเดิมก็ turn ลูกค้าไม่ turn ก็สามารถเอากลับบ้านได้เลยนะคะ สามารถเอากลับบ้านได้เลย แม็กรุ่นนี้นะคะที่เป็นปี 2021 เนี่ยใส่กับรถสีไหนก็ค่อนข้างสวยค่ะ เพราะว่าแม็กของเขาเนี่ยสีสวยมากนะคะ ออกสีจะเป็น silver นะคะ เหลื่อมๆทองๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ใส่กับกระบะก็สวย ใส่กับรถสีไหนก็ขึ้นนะคะ เอาล่ะลูกค้าระหว่างรอที่รอช่างติดตั้งนะคะ หนูจะพาไปชมสินค้าเข้าใหม่วันนี้ และมียางที่อยากนำเสนอมากๆเลยนะคะ ก็คือยางขอบ 16 นะคะสำหรับกระบะขอบ 16 ตัวสูง เอ้า <laughs> ลืมไปค่ะ ว่าเขาเก็บของแล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ตามมาค่ะ อ๋อเก็บของแล้วก็ไม่บอกกันนะคะ ไหนล่ะลูกค้านะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูหาของก่อนเมื่อกี้ยังบอกไว้เลยนะคะว่าอย่าเพิ่งเก็บของนะคะเดี๋ยวจะรีวิวเดี๋ยวจะไลฟ์สดนะคะ <laughs> เดี๋ยวลูกค้าจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ อ่ะ มาแล้วจ้ะ มาแล้วค่ะนี่นะคะถึงแล้ว <laughs> ยางนะคะ255 70 R16 ที่จะใส่เทียบเท่า245 70 R16 ได้นะคะใส่เทียบเท่า265 70 R16 ได้ก็คือยางสเปค กระบะตัวสูงที่เป็น16ทุกรุ่นเลยนะคะทุกรุ่นทุกค่ายเลยไม่ว่าจะเป็นแม็กแตง SUV นะคะได้เลยค่ะนะคะมี Bridgestone เข้ามาแล้วหลายคนถามหาว่าไม่มี Bridgestone หรอนะคะทำไมมีแต่ Dunlop 4เส้นอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ 10,000 บาทพร้อมติดตั้งเนาะนะคะวันนี้มี Bridgestone เข้าแล้วค่ะยาง4เส้นอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ 15,000 บาทนี่คือมาใหม่ๆเลยพี่จ๋านะคะยางสวยแดงร้อยนะคะ 15,000 บาท Bridgestone Dueler HT 684 255 70 R16 ใส่เทียบเท่า245ใส่เทียบเท่า265 70 R16 ได้เลยนะคะหน้ายางต่างกัน5มิลนะคะข้างละ5มิลบวกลบไปข้างละ5มิลไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะใหม่มากๆเลยปี 2021ลูกค้าต่างจังหวัดจะส่งได้อันนี้ก็มีอีกชุดหนึ่งนะคะ มีอีกชุดหนึ่งหนูได้ของมารู้สึกว่าจะ2หรือ3ชุดนะคะ แดงแจ๊ดนะคะ ปกติจะมีแต่ Dunlop 4เส้น 10,000 บาท พอมาถึง16แล้ว Bridgestone ก็มี17ค่ะ265 657วันนี้ก็ได้เข้าใหม่หลายชุดนะคะติดมากับ Ford 265 657ราคายาง4เส้น Bridgestone Dueler HT 684 4เส้น 15,500 บาท 15,500 บาทนะคะตัวนี้ปี 2021 มีของให้ลูกค้าเลือกอยู่หลายชุดพี่ๆสามารถมาเลือกได้เลยใครที่ใช้ Ford นะคะใครที่ใช้ Ford นะคะรุ่นนี้พิเศษมากๆเพราะว่าขอให้ยางหมดอายุการใช้งานถึงรอบเปลี่ยนยางลูกค้าเอาของเก่ามา turn ค่ะยกชุดเลยได้สลับแม็กใหม่ไปใช้ฟรีนะคะจ่ายเพียงราคายาง 15,500 บาทเท่านั้นนะคะคุ้มมาก ตัวนี้เดี๋ยวหนูก็สลับของพี่เนี่ยเอาแม็กไปชั่งกิโลแทนนะคะ หันมาทางนี้คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าขานะคะเมื่อกี้ยังเป็นล้อแต่งนะคะนี่กลับสู่สภาพเดิมล้อเดิม ของ Fortune ปี 2021 นะสวยนะคะสวยจริงๆแม็กตัวนี้ใส่กับรถสีไหนก็ขึ้นราคาที่ 32,000 บาทยางคู่ตัว Bridgestone นะคะใครที่รอยางคู่ตัวมิชลินยังไม่มีของเข้าพี่จ๋านะคะ ปัจจุบัน มิชลินนี่ไม่ค่อยได้เข้ามาเลยนะคะนานๆจะมีเข้ามาสักทีหนึ่ง สวยมากๆนะคะตัวนี้ อีซูไหมลูกค้าอยากดูอีซูไหมคะอีซูหนูก็มีนะ อีซู MU-X นะคะอีซู MU-X ราคาชุดละ 29,000 นะคะ 29,000 บาทยางคู่ตัวปี 2021 ลูกค้านะคะเดี๋ยวหนูพามาดูยาง <laughs> นะคะต้องมีจุๆด้วยนะคะ อีซูนะคะ MU-X ชุดนี้ใหม่มากนะคะลูกค้าดูรอยต่อยาง นะเส้นสีนะคะดอกยางแบบ สุดชุดนี้ 29,000 Highlander ตัวสูงใส่ได้ทุกรุ่นนะคะ MU-X MU-7 ใส่ได้เลยนะคะตัวนี้ ขอบ18มีค่ะขอบ18ราคาชุดละ 25,000 บาทลูกค้าขาของหนูนะจะเป็นแดงถอดศูนย์นะคะก็คือมีขับเคลื่อนย้ายในศูนย์เท่านั้นหนูไม่ได้ขายแม็กแต่งนะพี่นะนะคะไม่ใช่คน turn เข้านะคะไม่ใช่คน turn เข้าเป็นคนซื้อเข้าค่ะนะคะไม่มีแม็กแต่งนะคะลูกค้าขาเป็นแดงถอดศูนย์ทั้งหมดหนูเชื่อว่าพี่ๆเห็นหน้ายางคือรู้เลยนะคะมันขับเคลื่อนย้ายในศูนย์เท่านั้นนะคะ มันก็จะมีลูกรังอะไรติดมาบ้างแต่หนูยืนยันด้วยเส้นสีหน้ายางการันตีนะคะว่าแดงร้อยจริงๆ 25,000 สำหรับ MU-X ขอบ18กระบะอีซูไฮเนอร์ตัวสูงใส่ได้เลยค่ะทุกรุ่นนะคะตัวนี้หนูบอกเลยว่าใส่ได้โดยที่ไม่ต้องแปลงนะคะยางใหม่มากลูกค้าต้องการเฉพาะยาง4เส้น 19,000 บาทนะคะสำหรับกระบะอีซูขอบ18หรือจะเป็น SUV ค่ายอื่นๆที่ใช้ขอบ18อยู่อยากได้ยางสเปคศูนย์นะคะคุณภาพดีๆยางโครงสร้างยางดีๆนะคะคือ 19,000 บาทรวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยหนูก็แกะจากอีซูให้นะคะขอบ18ลูกค้าไม่ต้องเลือกคู่หน้าคู่หลังนะคะยางมันใหม่เหมือนกันหมดเลยนะคะ อย่างที่หนูบอกไปนะคะมีขับเคลื่อนย้ายในศูนย์เท่านั้นสวยงามครับผมขอบพระคุณค่ะนะคะขอบพระคุณค่ะลูกค้าขานะคะ ตัวท็อปนะคะ two-tone ขอบ18ของกระบะราคาอยู่ที่ 23,000 บาท 23,000 บาทแม็กพร้อมยางเลยพี่จ๋านะคะเฉพาะยางสีเส้นก็ 19,000 บาทนะคะลูกค้าลองคิดดูว่าแม็กมันไม่ได้แพงเลยนะคะที่มันราคานี่คือ อยู่ที่ยางค่ะนะคะยาง 19,000 บาทแม็กพร้อมยางอยู่ที่ 23,000 นะคะตัวนี้ รถเก๋ง Honda นะ4รูร้อยตอนนี้ City ขอบ15ตัวแม็กสีเทาราคาลงมาเหลือที่ชุดละ 9,000 บาทนะคะแม็กพร้อมยางเลย มิลาดแอททาดใส่ตัวนี้ได้หนูลงรีวิวภาพก่อนหน้า นะคะหนูลงรีวิวเป็นภาพนิ่งก่อนที่จะมา stream นะคะชุดนี้มิลาดแอททาดใส่ได้ไปดูเป็นตัวอย่างการตัดสินใจได้นะคะ อันนี้แนะนำเป็นทางเลือกเนาะเพราะว่ามิลาดแอททาดมันหาล้อใส่ยากค่ะมาใส่ Honda City ก็ได้บ่าพอดีเท่ากันเป๊ะเลยนะคะตัวนี้ชุดละ 9,000 ของเก่าของเดิมรับเทิร์นนะคะมาถึงตัวท็อปขอบ15ราคาชุดละ 12,000 บาทนะคะ 12,000 บาท Honda เก๋ง Honda 4รูร้อยใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแจ๊สซิตี้ซิตี้ก็คือตรงรุ่น แล้วก็ที่แนะนำเพิ่มเติมคือมิลาดกับแอททาดนะคะ ที่ใส่ได้นะมาถึงขอบ16 16นี่จะเป็นตัวท็อปนะคะท็อปขอบ16ยางจะเป็นยางคู่ตัวโยโกฮาม่า1855 16นะคะชุดละ 16,500 บาทยางปี 2021 ชุดนี้ยางสัปดาห์ที่30 21นะคะแม็กไม่มีตำหนินะคะพี่จ๋ามันจะเป็นคราบน้ำนิดนึงค่ะยางนะคะให้ดูยางก่อน นี่นะคะลูกค้าขานะคะหนูไปส่งเดี๋ยว ไปส่งลูกค้าก่อน นะคะ เรียบร้อย สวยงามค่ะนะคะ อ๋อนะคะถ่ายภาพนิ่งให้เราหน่อย เดี๋ยวยางมันจะไปเบียดกับพื้นมันก็จะดังเอียดๆนะคะบางคันกลับมาค่ะนะคะออกไปไม่ถึงไหนเลยนะคะยางมันดังเอียดๆนะคะ <laughs> พี่เขางงมากเลยว่ายางมันเป็นอะไรคะทำไมมันเสียงดังเอียดๆนะคะโอ้หนูก็เลยบอกว่ามันยางใหม่อะพี่นะคะเวลามันโดนสัมผัสพื้นอะดอกยางนะคะมันก็ยังใหม่อยู่มันก็จะดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตนิดนึงเนาะพี่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าบางคนออกไป นิดเดียวนะคะกลับมานะคะหนูก็ตกใจนึกว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ยางมันดังนะคะลูกค้าได้ยินเสียงไหมคะมันก็ดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ต เรียบร้อยค่ะขอบพระคุณนะคะ แม็กลูกค้านะคะที่ turn แล้วเอาไปไหนนะคะหนูก็จะไปเตรียมชั่งกิโลค่ะตอนนี้ก็ได้ราคาดีอยู่นะคะดีพอสมควรนะคะราคาตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่60ขึ้นนะคะ61 62นะคะนี่เลยค่ะก็เตรียมชั่งกิโลนะคะ ประมาณนี้นะคะ แม็กชั่งกิโล อีซูนะคะ TFR เข้า1คันนะคะเดี๋ยวก็จะ แนะนำเป็นพี่เขาใส่เป็นอีซูตัวเตี้ย อีซูตัวเตี้ยขอบ16ถ้าจะเป็นเฉพาะยางก็อยู่ที่ 8,000 บาทนะคะ215 70 R15 สมมุติลูกค้าเปลี่ยนเฉพาะยางอันนี้หนูยังไม่รู้เลยว่าลูกค้าเขาจะมาเปลี่ยนยางหรือ มาเปลี่ยนแม็กพร้อมยางนะคะ บางคันก็อาจจะมาถามดูสินค้าไว้ก่อนได้เลยค่ะใครที่ผ่านมาแวะมาดูมาชมก่อนได้นะคะ มาเห็นของนะคะจะได้รู้เนาะว่ามันเราขายแบบนี้มีของแบบนี้อยู่นะคะ ได้เลย ได้เลยค่ะ โอเคนะพี่จ๋านะคะถ้าเกิดว่านั่นเดี๋ยวหนูจะลงเป็นภาพนิ่งให้ลูกค้าได้ชมรีวิวในหน้าเพจอีกครั้งถ้าพี่ๆสนใจเฉพาะเจาะจงเป็นรุ่นไหนลูกค้า inbox เข้ามาเลยค่ะว่าขอดูอีซูขอบ18ตัวท็อปหนูจะได้ส่งรูปให้ดูขอดู MU-X ขอบ20นะคะหนูจะได้ดูส่งรูปให้ลูกค้าได้ชมก่อนนะคะราคานี่ในคลิปในไลฟ์หนูแจ้งทุกคลิปทุกไลฟ์มันก็จะมีขึ้นลงระหว่าง500ถึง 1,000 บาทราคาหนูแจ้งทุกคลิปนะคะทุกคลิปทุกโพสต์นะคะขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามขอบพระคุณค่ะ